รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะโซนี่นะครับโมเดล ซี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่สิบ ที วี นะตัวนี้สีแดงนะฮะสวยมากนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะฮะ มีสายไฟแถมให้ไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์บ้านเรานะครับเปลี่ยนหม้อแปลงข้างในให้เรียบร้อยนะครับใช้งานได้เลยใช้ถ่านได้นะฮะถ่านเบอร์ C นะครับสี่ก้อนนะฮะเมื่อกี้ลองแล้วใช้ถ่าน ลองจากถ่านแล้วใช้ได้ปกตินะครับใส่สี่ก้อนวิทยุถึงคลื่นร้อยแปดบ้านเรานะครับ เครื่องนี้เปลี่ยนสายพานให้ใหม่เรียบร้อยใช้งานยาวๆนะฝั่งนี้จะเป็นไมค์ฝั่งนี้เป็นหูฟังหูฟังเสียงออกปกตินะครับ ทดสอบระบบวิทยุเลื่อนขวาสุดจะเป็นทีวีจะไม่ไม่บ้านเราจะไม่มีคลื่นนะต้องเลื่อน ถัดลงมาอีกอันหนึ่ง เป็น เอฟ เอ็มธรรมดาเนี่ยฮะตรงนี้นะครับ
ประท้วงแสดงความไม่พอใจนะครับเรื่องของการบริหารจัดการโควิดนะครับ
ขวาสุดจะไม่ได้ยินซ้ายสุดจะเป็นเทปนะครับ ถัดมาจะเป็น เอ เอ็มนะฮะ
เราเข้มงวดนะครับ ก็ทำให้ถูกดราม่านะ
วิทยุรับชัดเจนฮะเสียงดีเสาไม่หักไม่งอนะครับนะครับ ใช้งานได้สบายเลยใส่ถ่านได้พกพาได้นะฮะ
เลิศหล้ากาญจนาภิเษก
ใส่ถ่านพกพาได้แล้วก็มีสายไฟแถมให้นะครับ
แอดไอดี
ถึงอย่างไรทุกอย่างต้องเจอกันในที่ต้องปล่อยวางท้ายที่สุดต้องปล่อยต้องวาง
เดี๋ยวทดสอบระบบอัดนะฮะจากจากวิทยุลงเทปนะครับ
เรามาฝึกจิตเสียก่อนให้ปล่อยวางเสียก่อนแล้วเมื่อไปถึงขั้นนั้นเราจะได้เบา
ถ้าอัดนี่กดสองปุ่มนี้นะครับ
จะไม่กังวลจะไม่เศร้าหมอง
ตัวนี้เปลี่ยนสายพานให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวว่าตามนะ
สายพานไม่หย่อนไม่ยานนะฮะ
โอกาสา ข้าพระพุทธเจ้า ขออารา
เดี๋ยวทดสอบฟังที่อัดเมื่อกี้นะครับก็หน้าก็หลังปกติทุกอย่างนะฮะ
โอกาสา
นี่ฮะที่อัดเมื่อกี้ชัดเจนเลยนะครับ
ข้าพระพุทธเจ้า
นี่ฮะสถานะไฟตรงนี้ติดปกติฮะเรดิโอ เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ สายพานเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยก็หน้าก็หลังปกติหมดนะครับ ตัวนี้เสียงดีมากครับตัวเล็กเสียงดีเปิดแค่วอลลุ่มหน่อยเดียวเสียงดังขนาดนี้นะ
かぶ笑顔、私は恋しい帰らぬパパが
ภาพสวยมากครับ
小さくともこの幸せ、私はパパお嫁に行くの。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ